สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
วันนี้พวกเราก็จะมาสาธิตวิธีการประกอบเครื่องคอมพิวเตอร์กันนะครับผม ไปดูกันเลย
มาเริ่มแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับ อันดับแรกก็คือ power supply ต่อไปนะครับก็คือ mainboard ถัดมาก็คือ RAM แล้วก็ hard disk นะครับ แล้วก็ CPU สุดท้ายก็คือตัวอ่าน DVD หรือ CD นะครับ อันนี้จะมีหรือไม่มีแล้วก็ได้นะครับ แล้วแต่เครื่องเลย ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรานำ CPU มาใส่ภายในเมนบอร์ดก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็ว จากนั้นนะครับ ให้นำแรมมาใส่นะครับ โดยที่ให้เราใส่ โดยการกดทั้งสองข้างพร้อมกันนะครับ ดูร่องให้ตรงนะครับ จากนั้นนะครับนำถ่านเมนบอร์ดมาใส่นะครับ อันนี้สำคัญนะครับ จากนั้นให้นำ heatsink มาใส่เลยครับ ไขน็อตให้เรียบร้อยนะครับ ให้เราทำการเสียบสายให้เรียบร้อยครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานำเคสมานะครับ จากนั้นให้เราใส่ power supply เข้าไปก่อนนะครับ และขันน็อตยึดจุดนะครับ ยึดให้ครบนะครับ อาจจะใส่เมนบอร์ดก่อนหรือ power supply ก่อนก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่สะดวกเลย จากนั้นนะครับ ให้เรานำเมนบอร์ดลงมาใส่เลยครับ มันจะมีรูยึดน็อตอยู่นะครับ ใส่ตรงนะครับ จากนั้นก็ขันน็อตแล้วครับ ยึดให้ครบตามที่มันมีจุดอยู่นะครับ จากนั้นเราก็เสียบสายไฟเลี้ยงจาก power supply นะครับ ลงที่เมนบอร์ดนะครับ เสียบให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ห้ามลืมเด็ดขาด จากนั้นให้เราทำการเสียบสาย พวกสวิตช์เปิดปิดเครื่อง แล้วก็รีสตาร์ทนะครับ พวกนี้แนะนำให้ดูในคู่มือนะครับ แต่ละเมนบอร์ดอาจจะมีไม่เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับให้ใส่ เครื่องเล่น CD นะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับว่าใครมีไม่มี ก็ใส่ให้เรียบร้อยครับ วันนี้เราต้องต่อไฟเลี้ยงจาก power supply หรือเมนบอร์ดมาด้วยนะครับ แล้วก็ต้องใช้สาย data ธิตเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างล่ะครับการประกอบคอมพิวเตอร์ มันไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมครับพี่นก
ใช่ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการดูวิดีโอของพวกเราสำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ